ลาไอฮักเจ้าบ่ได้รอกลับไปละไปไมันมีควบจะเป็นของอายุยี่ฮักเจ้าบ่ได้กลับไปลาไปเกินเดี๋ยวไอเขาบ้านนะนะไปล้ไปไ,ไปบอกตรงๆว่าไอ้นั้นมีผัวแล้วฮักปานลวงแกวแ้วแห้งพราปานงวยไทย ให้ลืมอายสาแล้วกาไปหาผูหห้หม่ขอโทษอายนะบ่ได้จะย้อนว่าอนัน้นมีผัวลยว